สวัสดีค่ะ อี พี นี้นะคะก็เป็น First Makeup Tutorial ของวานะคะ กับน้องน้ำนิ่งค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก็วันนี้นะคะน้องน้ำก็จะเป็น
<chuckles>
Makeup Artist ที่จะมาเนรมิตลุคนี้นะคะ ก็จริงๆแล้วเป็น everyday look ก็ได้เนาะจริงๆเราแต่งลุคนี้ไปทำงานไปเรียน
ใช่ครับ ใช่
ออกข้างนอกได้แบบแทบจะทุกวันเลย
ปกตินะครับน้ำก็จะแบบไม่ไม่ลงผิวพี่วาหนักมากอะครับก็จะแบบว่าเหมือนเน้นผิวมากกว่าให้มันแบบสบายต่อการใช้ชีวิตประจำวันนะครับเพราะถ้าลงผิวหนักมันจะทำให้เราแบบเหมือนหน้าเอือดแล้วสภาพอากาศเมืองไทยมันก็ร้อนด้วยครับก็เลยลงผิวให้เบาสบายครับ
อืม
ใช่เหมือนจะเน้นผิวมากกว่า
อืมอืม
แต่ว่าผิวฉ่ำนี้ที่น้ำลงนะครับมันจะไม่ได้แบบว่าฉ่ำจนเยิ้มอะครับแต่เราก็เซตแป้งบ้างแต่ว่าเช็ดเซตเฉพาะจุดอะครับ
ก็จะได้ผิวที่เป็นแบบ feel แบบ dewy dewy เนาะมีความแบบฉ่ำน้ำเกาหลีแล้วก็จริงๆก็ทำให้หน้าเราดูเด็กลงด้วย
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
และที่สำคัญเลยคือความปังของคิ้วนะคะต้องยกให้คนนี้เลยค่ะ <laughs> คือไม่ว่าว่าจะไปงานไหนนะคะคิ้วรับรองได้ว่าไม่มีใครที่ทำให้ปังได้เท่านี้เทคนิคการทำคิ้วล่ะคะ
<chuckles> ก็คือคิ้วพี่วาจะแอบไม่เท่ากันนิดนึงนะครับอีกข้างหนึ่งจะแบบว่ามีความแบบขนคิ้วจะกระเดิดขึ้นใช่ใช่ครับคิ้วมันจะไม่ค่อยไม่ค่อยเรียงตัวกันก็จะใช้วิธีการแบบเหมือนเอากาวเก็บหางคิ้วเล็กน้อยครับแล้วก็ค่อยๆปัดให้มันเรียงเรียงตัวขึ้น
มีขวัญมีขวัญ อืม อืม
ใช่ครับ
จริงๆเห็นแอบเห็นว่าแบบใช้ Product คิ้วอะหลายตัวมากๆเลยเนาะมีเทคนิคการใช้กาวกาวที่แบบเอาไว้
ใช่ใช่ <laughs> ใช่ใช้กาวเซ็ตเซ็ตขนคิ้วก่อนแล้วก็ค่อยๆแบบว่าเอามาสคาร่าสีคิ้วอะครับให้ match กับสีผมอาจจะอ่อนบ้างหรือเข้มบ้างนิดนึงแล้วแต่แบบตามตามสีผมของคนนะครับ
อืม
แล้วก็จากนั้นก็ค่อยๆใช้แบบว่าเมจิกที่สำหรับคิ้วโดยตรงครับค่อยๆสะกิดตามหาง
อืม
ใช่ครับน้ำจะไม่ได้ถมทั้งคิ้วนะครับจะแค่แบบเหมือนเน้นแค่ที่มันช่วงคิ้วที่มันแหว่งไปอะครับใช่เติมเต็ม
อืม ใช่ใช่เพราะตรงหัวคิ้วมันก็จะไม่เป็นปื้นๆเนาะมันจะเป็นแบบว่า
ใช่ใช่ครับ
ยังดูเป็นแบบเส้นขนอยู่แล้วก็จะมาเน้นแบบตรงหางอาจจะมีความคมนิดนึงนะคะ
ใช่ ใช่
อืม แล้วสีอายแชโดว์วันนี้ล่ะ
อายแชโดว์ออกให้ออกเป็นแบบเหมือนส้มอ่อนๆนะครับเหมือนแบบธรรมชาติธรรมชาติ
แล้วอายไลเนอร์ล่ะคะ
อายไลเนอร์นะครับของพี่วาน้ำจะทำให้เป็นแบบว่าฟุ้งๆมากกว่าน้ำจะไม่ค่อยใช้อายไลเนอร์ที่มันแบบว่าดำสนิทจะใช้เป็นโทนน้ำตาลเข้มๆมากกว่าเพราะว่าถ้าเราใช้สีดำเกินไปครับมันจะทำให้ตาเราดูแข็ง
อืม
ใช่จะเน้นเป็นแบบ ฝุ่นๆน้ำตาลเข้มๆอย่างเงี้ยครับค่อยๆเฉดไป ใช่
อืมแล้ววันนี้อาจจะออกเป็นแบบ feel เกาหลีนิดนึงเนาะคือมันแบบ
ใช่ครับ
ขนเอ่อหางตาเราไม่ได้แบบเชิดขึ้น
ใช่จะวิงวิงตรงลงไปเลย
อืมอ๋อเขาเรียกว่าวิงวิงตกลงไปเหรอคะอ๋อ
ใช่ ใช่ครับ เป็นตาเศร้าๆนิดนึง <chuckles>
อืม จะได้ดูแบบแบ๊วๆน่าสงสาร
ใช่ใช่แบบขี้อ้อน
อืมผู้ชายต้องแบบดูแลนิดนึงนะ
ครับ <chuckles>
ไหล่เหลือแคบเลยอะแคบเลย
<chuckles> แล้วก็เหมือนเพิ่ม glitter ไปบริเวณหัวตาให้เหมือนแบบให้ตาเรามันดูสว่างเปิดขึ้นดูแบบเหมือนคนตื่นนอนอยู่
อืม
ดูแบบ ไม่ง่วง <chuckles>
แล้วใต้ตาเราก็ไม่ได้ปัดไม่ได้อะไรเดี๋ยวเนาะวันนี้
ใช่ครับ
อืม
เพราะเหมือนเน้นแบบว่า ชิลๆง่ายๆ everyday แบบแต่งไปข้างนอกได้ถ้าเราเหมือนด้วยสภาพอากาศเมืองไทยแล้วแล้วแบบบางคนอาจจะแบบใต้ตามันหรืออะไรครับถ้าเรายิ่งลงอายแชโดว์ใต้ตาเยอะแล้วปัดมาสคาร่าเยอะอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะไหลเป็นแพนด้าได้ครับใช่
อืม แล้วก็ขนตาล่ะคะขนตาวันนี้อืม
ขนตาติดเป็นช่อๆอะครับแบบว่าเราจะแบ่งแล้วก็ค่อยๆแซมทีละช่อละช่อครับถ้าเราติดทั้งแผงเลยบางทีแบบว่า มันจะทำให้ ขนตากระเดิดหลุดออกง่ายหรือว่าแบบมันจะดูหนักจนเกินไปอะครับใช่
อืม อืมอันนี้ก็แล้วแต่ตาคนด้วยเนาะว่าแบบ
ใช่ใช่ครับ
เราจะใช้เยอะน้อยเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วสีปากกับสีแก้มวันนี้ล่ะคะ
วันนี้ก็จะให้ดูแบบว่าเหมือนแบบเป็นเด็กอะครับก็จะให้ดูแบบเหมือนบ่มแดดนิดนึงมีความแบบชมพู
อืม บ่มแดด
ใช่บ่มแดดชมพูส้มๆเล็กน้อยสดใสร่าเริงอะครับใช่แล้วทำให้หน้าเราดูเด็ก
ตอนนี้นะคะเมคอัพก็เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปทำผมแล้วก็เปลี่ยนชุดนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า complete look วันนี้เนี่ยจะเป็นยังไง ค่ะก็ใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ชอบวิธีการแต่งหน้าของพวกเรา
ครับ
อยากจะเรียนรู้มากกว่านี้ อยากจะเห็น detail ว่าวิธีการแต่งเป็นยังไงนะคะ
ใช่
ก็รอติดตามชมใน อี พี ถัดไปอย่าลืม subscribe ด้วยนะคะ